โอเคนะครับ พี่จะมาสอนเนาะในเนื้อหาที่เรายังค้างไว้เล็กน้อยนะครับ เกี่ยวข้องกับโครงสร้างของไตและหน่วยไตรวมถึงการดูดกลับของหน่วยไตด้วยนะครับมาดูไตของเราเนาะไตของเราเนี่ยมีรูปร่างคล้ายกับเมล็ดถั่วแดงผ่าครึ่งใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยตัวของเส้นเลือดก็จะมีหลักๆด้วยกัน2เส้นนะครับก็คือ renal vein กับ renal artery vein เนี่ยเป็นเส้นเลือดดำส่วน artery เป็นเส้นเลือดแดงใช่ไหมครับ renal vein จะเป็นเส้นเลือดนะครับที่นำเลือดออกจากไตเนาะพูดง่ายๆคือไอ้เจ้า renal artery เนี่ยมันจะนำเลือดเข้าไปสู่ไตเข้าไปเสร็จแล้วนะครับมันจะทำการฟอกเอาของเสียออกปั๊บนะครับ แล้วก็เอา เลือดเนี่ยกลับออกมาทาง renal vein ซึ่งแน่นอนว่า แม้ว่าเส้นเลือด renal vein เนี่ยนะครับจะมีปริมาณออกซิเจนเป็นไงครับ ออกซิเจน ต่ำ คาร์บอนไดออกไซด์สูง แต่ของเสียก็ต่ำใช่ไหมครับ เพราะว่าเอาของเสียออกแล้วกลับกันนะครับ ในตัวของrenal artery นะครับเป็นหลอดเลือดแดง เพราะฉะนั้นนี่ออกซิเจนจะสูงเพราะว่ายังไม่ได้เอาไปใช้นะครับ คาร์บอนไดออกไซด์จะต่ำ ของเสียจะสูงกลับกันนะครับ สาเหตุที่ของเสียสูงก็เพราะว่า ยังไม่ได้เอาไปฟอกนะครับ แล้วโครงสร้างอื่นๆของไตมีอะไรอีกนะครับก็จะมี renal adrenal gland หรือว่าเป็นต่อมหมวกไตนะครับ แล้วก็จะมี cortex กับ medulla ซึ่งเป็นส่วนของเนื้อไตนะครับเนื้อไตก็จะมี2สีส่วนสีจางกับส่วนสีเข้มนะครับในส่วนสีจางก็จะมีส่วนของ Bowman capsule อยู่ส่วนสีเข้ม ก็จะมี loop of Henle อยู่นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นกรวยไตซึ่งจะรองรับน้ำปัสสาวะที่ได้กรองมาแล้ว แล้วก็เป็น ureter นะครับจะเป็นตัวที่ต่อจากกรวยไตอีกทีหนึ่ง เราจะเรียกว่าท่อไต ตัวของท่อไตจะนำน้ำปัสสาวะนะครับลงไปเก็บไว้ที่กระเพาะปัสสาวะด้านล่าง นะครับเพื่อรอปล่อยออกคราวนี้ถ้าเราดูหรือว่าเราพิจารณาโครงสร้างของหน่วยไตย่อยๆแล้วนี่นะครับเราก็จะพบว่าตัวของหน่วยไตมันจะมีโครงสร้างหลักๆอยู่ด้วยกัน3ตัวแต่ว่าพี่ขอเพิ่มให้เป็น4ตัวแล้วกันเพื่อความง่ายนะครับ ส่วนแรกก็คือไอ้ตรงกรอบสีแดงนี้นะครับ กรอบสีแดงนี้พี่ขอให้เป็นเบอร์0นะครับเราจะเรียกรวมๆว่าเป็นส่วนที่ใช้ในการกรองนะครับ ส่วนที่ใช้ในการกรอง ส่วนที่ใช้ในการกรองประกอบด้วย 2 โครงสร้างหลักๆ ก็คือ Bowman Capsule กับ Glomerulus นะครับไอ้เจ้าตัว Bowman Capsule เนี่ยจะเป็นเหมือนกันกับ พูดง่ายๆคือตะแกรงในการกรองนะครับ เป็น ตะแกรงแล้วกันเนาะพี่เปรียบเทียบง่ายๆนะครับตะแกรง กรองสาร ส่วน glomerulus จะเป็นกลุ่มของเส้นเลือดที่มาขดเพื่อจะดันเอาของเสียให้มันทะลุผ่านตะแกรงออกไปนะครับ ดังนั้น glomerulus ก็คือ กลุ่มเส้นเลือดนะครับ ที่ขดกันที่ขดอยู่ ใน Bowman Capsule นะครับ Bowman Capsule เป็นชื่อของ นักวิทยาศาสตร์นะครับโอเคประมาณนี้เนาะ แล้วไอ้เจ้าบริเวณนี้ทำอะไรบ้างนะครับ บริเวณของ glomerulus เนี่ยเรียกรวมๆว่า glomerulus เนาะจริงๆมันมี Bowman Capsule ด้วยนะครับ ทำอะไรบริเวณนี้นะครับ จะ ทำหน้าที่ในการกรอง นะครับ glomerulus จะกรอง สาร โดยอะไรผ่านไม่ได้บ้างครับโปรตีน นะครับ เม็ดเลือด จะผ่านไม่ได้ นะครับจะถูกกรองเอาไว้นะครับผ่านไม่ได้แล้วถ้าเราเป็นโรคไตนะครับหรือว่ามีการฉีกขาดของ Bowman Capsule หรือว่า glomerulus เนี่ย เลือดเรานะครับจะผ่านไปได้เพราะฉะนั้นฉี่ของเราก็จะมีเลือดปนนั่นเองนะครับ เราจะเรียกง่ายๆก็คือเป็นโรคไตนะครับ โอเคส่วนถัดมาเราจะเรียกว่า proximal tubule นะครับหรือว่า เป็น ท่อขดส่วนต้นนะครับ ไอ้เจ้าท่อขดส่วนต้นนี้นะครับใช้ในการดูดกลับน้ำตาลเพราะว่า มันจะไวต่อ อินซูลิน นะครับใช้ ดูดกลับ กลูโคสเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าคนไหนที่เป็นเบาหวานไอ้หน่วยไตบริเวณนี้มันจะดูดกลับได้ไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็จะมีน้ำตาลบางส่วนเนี่ยหลุดลอดออกไปทำให้ฉี่ของเรามีน้ำตาลปนอยู่ใช่ไหมครับซึ่งก็จะไม่ดีถูกไหม ถัดจาก proximal tubule หรือว่าท่อขดส่วนต้นลงมานะครับก็จะเป็นบริเวณที่เป็น loop of Henle ใช่ไหม loop of Henle ก็คือเป็นเนื้อไตส่วนเมดูล่าเนาะ บริเวณ loop of Henle เนี่ยนะครับมันจะมีเส้นเลือดนะครับทั้งเส้นเลือด แดงแล้วก็เส้นเลือดดำเนี่ยนะครับฝังตัวอยู่เพื่อใช้ในการรับสารที่มาจากการดูดกลับเนาะโดย loop of Henle จะมี2ส่วน ก็คือขาลงแล้วก็ขาขึ้น นะครับ loop of Henle ขาลงและขาขึ้น loop of Henle แบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือขาลงกับขาขึ้นใช่ไหม ขาลงก่อนนะครับแล้วก็ขาขึ้น ขาลงทำอะไร ขาลงนะครับก็จะทำหน้าที่ในการ ดูดกลับ สารนะครับดูดกลับสารหลายตัวเลยนะครับ เช่นน้ำ เนาะดูดกลับน้ำ แล้วก็ขาขึ้นนะครับ ขาขึ้นมันจะมีการขับเอาสารพิษออกนะ สารพิษรวมถึงไอออนต่างๆนะครับจะถูกขับออกที่บริเวณตรงนี้เลยนะครับ โอเค คราวนี้ดูต่อ พอ มีการ ขับออกแล้วก็ดูดกลับเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เนาะตรงนี้นะ มันจะไปต่อที่บริเวณของ distal tubule ซึ่งไอ้เจ้า distal tubule นี้นะครับ มันคือท่อขดส่วนปลาย บริเวณของท่อขดส่วนปลายนะครับมันก็จะมีหน้าที่เฉพาะอีกเนาะ ซึ่งเจ้าท่อขดส่วนปลายนี้จะไม่ได้ไวต่อฮอร์โมนอินซูลินแล้วแต่ท่อขดส่วนปลายนี้จะไวต่อ ADH ทำอะไรนะครับไวต่อ ADH จะทำให้เกิดการดูดกลับน้ำเนาะ ดูดกลับน้ำที่เหลือ นะครับให้ได้มากที่สุด ไม่งั้นเราก็จะเสียน้ำออกไปเยอะเนาะ อีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายแล้วนะครับที่เราควรที่จะรู้จักก็คือส่วน collecting duct collecting duct มันคือท่อรวม ก็จะทำ หน้าที่นะครับในการรวมปัสสาวะจากหลายๆท่อเนาะหลายๆหน่วยไตเนี่ยเข้ามารวมกันก่อนที่จะไปปล่อยที่กรวยไตนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหน้าที่โดยรวมของโครงสร้างไตนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างที่เป็น มหภาคเนาะก็คือโครงสร้างไตทั้งหมดแล้วก็โครงสร้างระดับจุลภาคหรือว่าหน่วยไตนั่นเองนะครับ